ผมไม่มีปืน
<chuckles>
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ถึงของ
เฮ้ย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 อาหารฟรีอาหารฟรีอาหารฟรี
เฮ้ย ชัด
อะ
ชัดเราฆ่าคนขายได้
ใช่เหรอฆ่าเราได้เลย
เออนั่นมึงยิง
เฮ้ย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 หมูตีหมูตีกูหมูตีกูหมูตีกู
โอ้ย
มึงทำอะไรลงไปอ่ะมึงทำอะไร
ไป
หมูตีกู
เอามันจ้างไก่ได้ด้วยวิวมันจ้างไก่ได้
ไอ้ชัดมึงหันหลังไปเหี้ยมึงทำอะไรลงไป
เอ้า เอ้า
โอ๊ยโอ๊ย เฮ้ยเฮ้ยบาทหลวงเอา crucifix ตีกู
เอ้ย
บาทหลวง crucifix
ยิงเล ย ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้วมึงจะตายแล้ววิว
เออ โอ้เออ
เฮ้ยกูโดนเกียร์กูโดนเกียร์ เฮ้ย revive ได้ revive ได้ revive ได้
เออชุบชุบชุบ
เราต้องใช้ Holy Water มึง
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ที่ไม่ได้เดี๋ยวทะลุไปโดนมึง
กูโดนหอกจิ้ม โอเคได้แล้วได้แล้ว
กูกำลังโอมมันอยู่เลยในตอนนี้
ชุบชุบชุบ
เฮ้ยทีมกูเห็นขาไก่หมุนเลยด้วย
กูเห็นมึงตายอะ
ขาไก่หมุน <chuckles>
มึงดู Holy Water ชุบไอบิวถอยดิ
พี่ชุบผมหน่อยพี่
ไอบิว
เฮ้ย เดี๋ยวนะ
Holy Water
พี่ ชุบ
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยวิวตื่นแล้ววิวตื่นแล้ว วิวเดิน
เออชุงชุงชุงเลยถือไม้เลยเหี้ยถือไม้เลย
วิวเดินวิวเดินวิวเดินวิว
<chuckles>
เดิน
เอ้ยกูทุบนะแต่กูทุบนะ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
<laughs> เอ้ย
เอามาหลับอ่ะมึงดูดิมาหลับ
เย็ดมา ยึดมา
ตื่นขึ้นมา
ตลก
อ้าวตื่นแล้วทำไงอ่ะ
ไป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 
เฮ้ยเดี๋ยว
แซ่บ ไปเลยพระเยซู
เก้าอี้ไรประโยชน์
เยซู
เชี่ยขี่ม้าไปเลย <chuckles> ไป
เยซู
เฮียขี่ม้า
เฮ้ยนี่เมืองอะไรอ่ะไปดูเปล่า
ทีมให้ทายใครเป็นคนขับ <chuckles>
ให้ทายกูวิ่งเปล่าหันมา
อ้าว
เฮ้ย
กูวิ่งอยู่กูวิ่งไงวิวหันมาดิ
เออ อ้าว
เมืองอะไรอ่ะ
เฮ้ยมีคนโดนเผามีคนโดนเผา
มึงซอมบี้อะ
ชัดจริงไอ้ตัวบอมบ์ดี้
ใช่เลยบอมบาดี้โลคอคอดี้โล
เออ เฮ้ยมันจุดไฟเผาหัวไอ้เหี้ยมันเผาเลยมันเผาหัว
จุดไฟเผาหัวตัวเอง ไก่ chicken attack chicken attack chicken attack chicken
เฮ้ยคน
เฮ้ย
ชัดมึงตังตันป่ะชัด
เฮ้ยมันเผาหัวตัวเองมันเผาหัวตัวเองน่ากลัวจังวะ
เฮ้ยรอมันมาแถวแถวเดียว
chicken attack
ยิง
chicken attack
เออ chicken attack attack
ได้
chicken attack เก็บศพเลย
เฮ้ยมันจุกมันจุกมันจุกไก่แม่งจุก
เออมันเก็บศพให้ม้ากินเก็บศพให้ม้ากิน
เก็บศพเก็บศพเลย
ไอ้เหี้ยไก่แม่งจุกกูไอ้ เหี้ย
chicken attack chicken attack
เก็บศพเก็บศพทีมเก็บศพให้ม้ากิน
เก็บไว้รัวๆ เอ้าแม่งม้าไม่แดกลูกปั้น
กินลูกปั้นเลย
มาเหี้ยอะไรเนี่ยกูว่า เฮ้ยเก็บคนไว้ขายได้ด้วย
ขายไม่ได้
ขายได้เหรอ
เดี๋ยวขายได้
ไอ้ลูกปั้นน่ะขายได้พวกแจกันอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวมึงอย่าเพิ่งเก็บดีเดี๋ยวเข้าไปดูของข้างในก่อน
ก็ให้มันกินก่อนไง
เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงนี่ไงมันมีช่องลับอยู่มีช่อง
อุ้ย
นี่คืออะไรอ่ะ
ลับอยู่ เนี่ยมันมีช่องลับอยู่
ตังตังตังได้ตังได้ตังปล่อยแม่ง
เฮ้ยบัตรจนกูดี
ปล่อยแม่งปล่อยแม่ง
เออเก็บเหล็กเก็บเงินเก็บเงิน
อุ้ย พอคิสพอคิส
ชาร์จ มึงอยู่ไหนเนี่ย
เก็บให้หมดเก็บให้หมดช่างมัน
หมดแล้ว
กูกำลังบอก
ไปดิไปดิ
เฮ้ยหมานป่า
ครับดิครับดิ
เฮ้ยรถตกรถกูตกร
กูโดนหมาตบ อยู่ตรงนี้ ช้าไหม
เร็ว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 
วิ่งอยู่
กูจะตายขาเราจะหมดแล้วนะ
หมามีแค่ตัวเดียวไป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  ไปเลยไปเลยไปเลย
ดูดิจะไปไกลในขนาดไหน
มันต้องการ
เฮ้ยศพไหลศพไหลศพไหล
มันต้องการหญ้าเขียวอ่ะ
ตายไปแล้ว
ยาเขียว
A few moments later.
เฮ้ย ซื้อปืนได้ซื้อดาบได้มึงเอาเปล่ามึงเอาปืนเปล่าอยู่ซื้อให้
เฮ้ยเอาดาบเอาดาบอยากได้ดาบ
อ่าซื้อดาบให้
เอาดาบเอาดาบ
เอาบิวบิวมีดาบเลยดาบ เนี่ยดาบมึงเอาดาบอยู่
ไหนไหนไอ้ชาจุฬาเนี่ยอยู่ตรงรถเนี่ยหลังมึงอะ
อยู่ไหนอ่ะ เนี่ยดาบ
มา เฮ้ยดาบ
แจ็ครถ
โอ้ย
แจ็คขับรถ
ซื้อก่อนเลยกระสุนปืน
และไอ้สองตัวนี้คืออะไรอะ
กำลังขึ้นคืนเครื่องมา
พอดีโอ้ยไม่เห็นเลย เย็ดแม่มองไม่เห็นนั่นมาเลยแต่
ทำไมเหรอ
เดี๋ยวกูดูให้
อีโรสที่มันบัง
เนี่ย
เดี๋ยวกูดูให้
ไปยาวๆเลยเราไม่ต้องแวะแล้วตรงเนี้ยตรงนี้ชิว
ให้ดูมันเต้นดิ
ชิว
ๆ <chuckles> เหมือนตุ๊กตาหน้ารถเลยอะ
เรารับมือ
อยากเป็นตุ๊กตาหน้ารถเราเจอแบบหมู่บ้านใหญ่ๆแล้วค่อยปล่อย monster ของเราลงไปไหม
ปล่อย monster เลยอะ
กู
ปล่อยทหารเรา
ตายหมดเลย
ชอบทหารรักษาของกูที่สุดละ
เฮ้ยอันนี้น่าจะ quest ป่ะเนี่ยใช่ไหม
ไหน
น่าใช่ป่ะ
หันมามองทำไมวะน่ากลัวไอ้นั่น
<chuckles>
ดูดิ ชัดมาหันมามองหน่อย
เฮ้ยตกรถ
เอาใครอ่ะใครไป <chuckles> เฮ้ยมึงไปจับมันมาดิ <chuckles>
แม่ฟาดนะ
เดี๋ยวกูบิน
ไปเลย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  ใช่ quest
ไหนอะ
เฮ้ยไปดูดิเฮ้ยเราได้ซื้อ herb มาเปล่าเราซื้อ herb
จอดนั่นนะที่มันโบกมือ ที่มันโบกมืออยู่
เฮ้ย
มาเปล่า
อีดำนี่ใครอะ
ที่โผล่
อ่าอย่าเลสิอย่าเลสิดิ
มาใกล้ตาย คุยไป
เออ
มี herb เปล่าไปเสพไปเสพ
โอ๊ยโทษโทษกดตีกดผิดกดผิด
เอา
เกือบตายเกือบตาย
เอาแล้วมาตีเอาแล้วมาตีกูเลยยังไม่ทำอะไรเลย
มันกดตีเหรอ
มันจะ
อ่ะเอาไป
มันมาตีกู
<laughs> มา เฮ้ยทีมันนี้คืออะไรดูดิ
อะไรอะ
มันลอยได้เนี่ย
ดูดิ แทงแม่ชี
เอามาดิ <chuckles> กูไปประดับเอง
ไป เดี๋ยวเราอันนี้ไงใส่เขาเอาเขาใส่กระเป๋าเพื่อไป รักษาที่หมู่บ้าน
เออไอชัดไอ <laughs>
โอ้ย นั่นนะชัดแฟนเขาดู ชัด
ไม่รู้เลย
แฟนเขาเอา มากินไปแล้ว
มึงให้แฟนมึงให้มากินแฟนพอดี ตามไว้
เราเป็นคนดีจริงวะเนี่ย
ไปดีกว่าไปดีเบล
เหี้ยม้าเปิดประทุน
ขึ้นมา มึงเห็นเปล่าแฟนเขา
<laughs> ไอ้เหี้ยรถเหี้ยนี่น่ากลัวชิบหายเลยไอ้สัตว์
น่ากลัว
เหี้ย
ตุ๊กตาดาโลด
<laughs>
ไอ้นี่อะไรอ่ะบิวบิวอะไรอ่ะ
เรา
ไปเลยไปเลยปล่อยมัน
ไปว่า
อ๋อไอ้ bandit พวก
ไป
bandit อย่าไปยุ่งเลยอ่ะปล่อยแล้วมึงโดดทำไม
เอาไปไปไปชัดจะไปจะไปด้านหน้ามีเมืองใหญ่ชัดไปเมืองใหญ่ดีกว่า
ไม่ ยาอ่อน
มันจะเอาข้าวโพดมาตีมึงเอา
เอาแล้วมึงบอกช้าไปโอ้ บอกกูช้าไป มันมาถือข้าวโพดมาหากูบิว
ไอ้ทีม
บิวตีมันนี่
ตามมาได้
ไปอยากกระสุนหน่อย
มันเสียเวลานี่
โอ้ย
เฮ้ย
ไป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 
โอ้กาตานาโล
แปลว่าอาจจะมีของนะ มึงถือมีดมาพากูทำไม
<laughs> ทีมรอด้วย
ในเวลาขับต่อ
น่าจะมีของดีๆแป๊บนึงดูอาจจะมีของดีๆแป๊บนึงขอดูก่อน
ทีมกูหิวทีม คุณโทนี่สตาร์ทผมหิวสตาร์ทผมหิว
เฮ้ยมีแครอทนึง
เอ้ยหยุดดิ ไอ้ที
ไอ้ทีม
หยุดดิ
รอก่อน
เฮ้ยอย่าแทงกูอย่าแทงกู ไอ้ชันมายังไอ้ชันมายังไอ้ชันมายัง
ยิงแม่งลูกแม่งม้าแม่งอยู่ไหมเนี่ย
เฮียชาโตอยู่นู่นไปเราไปเมืองใหญ่เลยดีกว่าไหมเนี่ย
อ๋อนี่มัน
อะไร
เมืองตรงนี้แหละ
ร้านขายอันนั้นไงที่เราไปเจอเหล็กเจออะไรมา
อ่ะรอกูดี
เออไปส่งหน่วยลาดตระเวนเราลงไป
ขายเยอะๆ ไอ้ชันอยู่ไหน
กำลังเดินมามึงพวกมึงอะทีมกู
ไปส่งหน่วยลาดตระเวนไปทีมส่งหน่วยลาดตระเวนลงไป
เดินเหี้ยเลย เฮ้ยเดี๋ยวมันตายโดนระเบิดไอ้จ้าไอ้บิวไอ้เหี้ย
ไม่ตายไม่ตาย
ไอ้บิวกูจ้างมาแพงมึงก็เล่นแค่บาทหลวงมึงเองดิข่วยเอ้ย
<laughs> ไม่ตายไม่ตายดิสุดยอดสุดยอด
เหลืองแล้วเนี่ย
ตายก็เป็นอาหารม้าไง
เออไม่ตายก็เป็นทหารม้าทีม
เพิ่งรู้มากินคนด้วยเหี้ย
ม้ากินหมดแหละทีม
กูทหารกูตายหมดไอ้เหี้ย
เฮ้ยกระสุนชาร์จกระสุนกระสุน
กระสุนอะไรอะกระสุนปืนพกหรือกระสุนมัสเก็ต
เอาให้ม้ากินเอาให้ม้ากิน
เหลือกระสุนให้มากินได้ด้วยเหรอ
เฮ้ยทีมทหาร
เดี๋ยวมึง
พวกมึงตายหมดแน่
อ่านตายหมดเลยตัด
ทีมมาทางกูทีมมาทางกูมาทางกู
อ่านโดนระเบิดตายหมดแล้ว
จะตายอยู่แล้วเนี่ย
แล้วใครมันเข้าโบสถ์ไปวะเนี่ย
แกไม่รอดแน่
ไอทีมึงโดนทีเดียวตายนะ
สู้ๆบิวโชคดีเอ้ากูตาย
กูบอกกูบอกแล้ว
มึงชุบได้ชุบได้ช่วยด้วย เอาแล้วครับผมก็จบไปแล้วครับกับเกมอะไรเนี่ย
Dark Journey
Dark Journey นะครับจบโดยงงเหี้ยเหี้ยเลย
เราม้ากลัวม้ากลัว
<laughs>
ม้า
กูขี่ม้ามึงเองอะบิวกู NTR ไปแล้ว
ช่างมามึง แต่เกมนี้น่าสนใจนะที่แบบมันสามารถจ้างทหารแล้วก็อันนั้นได้
กู NTR ม้ามึงแล้วบิว
โอเคเราเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับผมเอ้ย
บาย
เฮ้ย